เปาโล ฟานเซกาเฮดโค้ชของโอลิมปิกลียงมั่นใจว่าคืนนี้ปีศาจแดงจะโดนพวกเขาตบคาบ้าน ก็ก่อนหน้านี้เราก็เพิ่งเจอกันไปในเลกแรกในบ้านของลียง ก็เสมอไป สองประตูต่อสอง สุดช้ำของแฟนปีศาจแดง และครั้งนี้เราจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโอลิมปิกลียง และเฮดโค้ชของลียงเนี่ยก็ได้เกริ่นจั่วหัวเอาไว้ว่าคืนนี้พวกเขาพร้อมตบ คาบ้าน โดยล่าสุดเนี่ยฟอนเตกาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ เขาได้พูดเอาไว้ว่าเราเล่นได้ดีมากในการเจอกับทีมที่ยอดเยี่ยมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเล่นได้ตามแผนของเราอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นเรื่องยากลำบากที่เราต้องเสียประตูจากลูกตั้งเตะก่อนจบครึ่งแรก แต่เรากลับมาแข็งแกร่งได้ในครึ่งหลัง ในเรื่องการครองเกม ในเรื่องการสร้างโอกาสการทำประตู ใช่พวกเราเล่นเสี่ยงกันมากขึ้น แต่ผมเชื่อมั่นว่ามันเป็นการเล่นฟุตบอลที่ยอดเยี่ยม มันแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญและทักษะของเรา เราไม่มีอะไรจะเสีย ตรงกันข้าม เราได้แสดงให้เห็นว่านัดที่ผ่านมาเนี่ย เราก็สู้ได้ มันเป็นความท้าทายโดยเฉพาะการเล่นนอกบ้านของพวกเรา แต่ผมเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวนักเตะ ว่าคืนนี้พวกเราเนี่ย สามารถบุกเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ โอ้โห นี่คำพูดของเฮดโค้ชถ้าผมเป็นทีมอาลียง ผมก็มีความฮึกเหิมนะ เจอโค้ชพูดแบบ ปลุกใจอย่างนี้ ส่วนทาง ฝากฝั่งของปีศาจแดงอย่างรูเบนอโมริม เจ้าตัวเนี่ยได้พูดเอาไว้ว่าเราต้องทุ่มสุดตัว เราต้องเล่นด้วยหัวใจและทุ่มไปแบบสุดตัว นั่นหมายถึงนักเตะทุกคน สตาฟโค้ชรวมถึงแฟนบอล สิ่งที่ได้เปรียบจากการได้เล่นในบ้าน คือเราได้มีอาวุธที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือแฟนบอลที่โอลด์แทฟฟอร์ด ที่อยู่ข้างๆเรา มันจะทำให้เราเนี่ยสร้างความแตกต่างได้ เราต้องทุ่มเทสิ่งที่เรามีเพื่อผ่านเข้ารอบต่อไป เอ้า พี่เจ๋งก็ไม่น้อยหน้า และนี่ก็คือคำพูดของรูเบนอโมริม เฮดโค้ชของปีศาจแดงที่ไม่ยอมน้อยหน้าในการปลุกใจนักเตะ เอาเรามาพูดถึงความพร้อมนักเตะกันหน่อยดีกว่า ซึ่งอย่างที่ทุกคนได้ทราบ อังเดรโอนาน่าเนี่ยจะได้ลงเฝ้าเสาในคืนนี้ อ่ะ ผมก็เข้าใจนะ ว่าทำไมอโมริมเนี่ย ถึงเลือกอังเดรโอนาน่า ในเรื่อง หลังชนฝา มันฤดูอ่า ถ้วยที่เราเนี่ย จะสามารถไปต่อได้ใน ยู ซี แอล อย่างที่ทุกคนได้ทราบผมก็ไม่โทษบายินดีนะ เพราะว่าเราก็เห็นแล้วว่า เวลาทีมเราโดน เพสหนักๆใส่เนี่ย ผู้รักษาประตูเนี่ยที่ออกบอลด้วยเท้าเก่งอย่างอังเดรโอนาน่าเนี่ย ถึงแม้ว่าพักหลังๆมันจะออกไม่เก่งสักเท่าไหร่อะ แต่ผมคิดว่ามันอาจจะดูดีกว่าในเรื่องเวลาเราโดน นักเตะลียงบีบใส่เร็ว พอดูจากทรงแล้วพรุ่งนี้ลียงก็น่าจะมา บีบใส่เร็วและบุกใส่เราเหมือนกัน อังเดรโอนาน่าก็อาจจะตอบโจทย์ในส่วนส่วนนี้ ซึ่งรูเบน อโมริมเนี่ยก็ได้ให้เหตุผลเอาไว้ว่า ผมคิดว่าในฐานะโค้ชหรืออดีตนักเตะของผมที่ผมเคยผ่านมาเนี่ย ผมพยายามทำสิ่งต่างๆ เพื่อช่วยนักเตะที่อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่ ผมพูดถึงเรื่องการจัดการนักเตะด้านร่างกายและสภาพจิตใจ สัปดาห์นี้ผมคิดว่าผมจะให้อังเดรโอนาน่าลง โอ้โห นี่คือเหตุผลที่ทำไม รูเบน อโมริมเนี่ยถึงให้โอนาน่าลงเฝ้าเสาในคืนนี้ ส่วนนักเตะที่ ได้รับอาการบาดเจ็บกลับมาก็มีจอห์นนี่อีแวนแล้วก็อามัดเดียโรแต่อามัดเดียโรเนี่ยยังคงต้องแยกซ้อมเดี่ยวอยู่ ถึงแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีวิดีโอหรืออะไรต่างๆนานาว่าเจ้าตัวเนี่ยก็มาซ้อมในยิมแล้ว แล้วก็มาวิ่งบนพื้นหญ้าได้แล้ว แต่เจ้าตัวก็ยังคงต้องซ้อมแยกเดี่ยวอยู่ โดยรูเบน อโมริมเนี่ยได้บอกไว้ว่าเจ้าตัวเนี่ยยังไม่สามารถกลับมาช่วยเพื่อนๆได้ในเดือนนี้ ก็หวังว่าเราเนี่ยจะผ่านเข้ารอบ อามัดเดียโรเนี่ยอาจจะลงมาเป็นส่วนสำคัญในช่วงท้ายๆในศึกยูโรปาลีก ส่วนมัตไทเดริกเนี่ยเตรียมกลับมาซ้อมแล้ว และเอเดนเฮเว่นยังคงมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ก็ ประมาณนี้นักเตะของเราก็ที่เหลือมันก็ กลับมาหมดแล้ว มันก็จะเหลือแค่เดลิก เฮเว่น จอห์นนี่แวนก็กลับมาแล้ว แล้วก็อามัดเดียโร ลุคชออะไรก็กลับมาหมดแล้ว อ้าว เพื่อนๆคิดว่าคืนนี้ใครจะชนะ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย